you แล้วสนุกใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าสนุกแล้วก็อยากเป็นกําลังใจให้พวกเรานะคะคุณครูเนาะแล้วก็บรรดานักเรียนของเรานะคะ<ม>ก็ทําง่ายๆเลยเ<ม>พื่อนๆแค่ก,กดเข้าไปกด s u b สไครป์ช่อง u b e Channel ของเรา Dance นะทูปเปอร์แดนสตรอ่าวิธีกด s u b สไครป์ง่ายมากคะ่ะหยิบมือถือขึ้นมาเนาะเข้าไปที่ช่องทูปเปอร์แดนสตรโอนะคะแล้วก็กดติดตามสีแดงแล้วก็กดลูกกระดิ่งแบบนี้เราก็เลือกทั้งหมดนะคะง่ายไหมคะแค่นี้เวลาเราลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะแล้วอย่าลืมมาพบกับพวกเรานะคะ